สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนาย Red Wolf และวันนี้เราอยู่กับ Rocketbird Hardboiled Chicken part ที่ 3 นะครับ part ก่อนครับ เราได้หลงเข้ามาอยู่ในกับดักของไอ้เจ้า agent ของพวกเพนกวินนะครับ ที่ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเหมือนกัน ผมจะเรียกมันว่าไอ้หัวดาวแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันมีดาวอยู่กลางหัวของมันดาวดำไม่แน่ใจว่าคืออะไรเหมือนกันครับ จนสุดท้ายนะครับ พระเอกไก่จอห์นวิกของเรานะครับถูกจับมาขังเอาไว้ในรวมกับพวกกลุ่มนักโทษนะครับที่เป็นกลุ่มต่อต้าน แล้วก็เราได้เจอกับ กลุ่มต่อต้านคนหนึ่งนะครับที่เป็นไก่เหมือนกันชื่อว่าบัตนะครับ แล้วก็เขายินดีจะช่วยเหลือเรานะครับเพื่อให้ออกไปจัดการกับไอ้เจ้า agent ดาวดำนะครับ แล้วก็ฆ่าเจ้าพุสกี้ซะ โอเค และสภาพตอนนี้นะครับคือเราไม่มีอาวุธเลยนะครับเราต้องยืมมือ ของบัตนะครับเพื่อออกไปจากที่นี่ โอเค เดี๋ยวจะมีอะไร อยู่ข้างหน้าเรานะครับและเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนะครับเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเราไปตามกันเลยนะครับ ไปเดี๋ยว มีลูกกรงนี้อุ้ย โอเคพูดจบใช่ไหมอ่ะไปละ นี่อะไร นี่อะไรวะ อ๋อนี่เองเบรนบัก จากที่บัตเคยพูดมาคราวก่อนนะครับเขาบอกว่าเบรนบักนี้สามารถ ขว้างใส่ศัตรูแล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับถูกสะกดจิตได้ จริงๆแล้วมันเป็นแมลงควบคุมสมองนะครับที่บัตทำขึ้นมาเอง โอเค เดี๋ยวมาลองใช้ดูหน่อยดีกว่า เดี๋ยวใช้นี่กดคลิกขวา คลิกให้ตรงๆหน่อยแล้วนี่ขว้างไปหนึ่งนัด อ่ะไม่พองั้นแถมอีก เป็นไง ได้ผลไหม อ่ะ ต้อง3อันโอเคได้ผลละ อ๋อโอเคเราควบคุมเป็นเพนกวินละ ไป
ไป
ว่าเพื่อนมันโดนไปละ อ่ะโอเคไหนๆก็ไหนๆละ where where is a where where ไหนๆก็ไหนๆ ตายซะ โอเค เดี๋ยวสิ เดี๋ยวชิปก่อน ข้างบนโอเคปีนข้างบนได้กูไปปีนข้างบนก่อน อ๋อปีนไม่ได้เว้ย เอาเป็น อ๋อข้างบนมีปุ่มอยู่นี่เห็นอยู่ตรงนั้น ขึ้นไปกดดูสิจะใช่อันเดียวหรือเปล่า โอเค ตรงนี้มีการ์ดให้เก็บแต่เราไม่เก็บก่อน ค่อยให้พ่อไก่จอห์นวิกของเรามาเก็บเองแล้วกัน ไป โอ๊ยโอ๊ย รู้ละรู้ละยิงแม่งเลย รู้มากนะ โอเค เฮ้ยโอ๊ย ยิงถล่มเลย ยังไงก็ไม่ใช่ปืนเลยละ มีอีกไหม โอเค เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันดิ รู้สึกข้างล่างไปได้ ไม่มีศัตรูละ แล้วไงต่อดีเนี่ยไก่บ้าเนี่ย เดี๋ยวดูสิมันมีปืนใหม่ไหม อะไรวะ อ๋อโอเค นี่ โอ้ยิงตัวตาย เรียบร้อย เดี๋ยวอะไรวะ เอามีอีกเหรอ เอาอีก เอาไปอีก เรียบร้อย โอเค ศัตรูไม่มีละงั้นก็ เป่ากระบาลตัวเองซะ จบ อ้าว แล้วไหนมีอีกวะเนี่ย ช่างมันช่างมัน อ๋อโอเค ลืมไป แปลว่าเราต้องเอาไอ้นั่นน่ะ เอาไป เอาสัก 4-5 อันไปเลยไป
I gotta take a huge dump.
โอเค เอาไป ลืมไปกดประตูตรงนั้น เราต้องแบบไปกดประตูก่อนไม่งั้นเราก็ยามจะออกมาเรื่อยๆลืมไปต้องกดประตูห้องขังเราก่อน โอเคงั้นก็ยิงตัวตายซะจบ เรียบร้อยละไม่ออกมาละ เอาบัตร มีอะไรไหม โอเค ต้องไปที่ห้องทรมานเพราะว่าจะมีพวกไก่ตัวอื่นรออยู่ โอเค เดี๋ยวเจอกันนะบัตร เดี๋ยวจะไปยังไง ทางไปไหมเนี่ย ข้างล่างมีกล่องหรือเปล่าวะ จะลงข้างล่างพี่ไม่ใช่ไปข้างบน ลองกดข้างบนดิ เราไม่มีการ์ดสีฟ้าต้องไปหาการ์ดสีฟ้าก่อน เมื่อกี้เราเห็นการ์ดสีแดงตรงนั้น แปลว่าการ์ดสีฟ้าต้องอยู่ ถัดไปอีกนิดหน่อย ต้องขึ้นไปข้างบนก่อนรู้สึกมีก๊าซสีแดงให้เราเก็บด้วย เดี๋ยวเมื่อกี้เราเห็นปุ่มสีแดง ไปทำอะไรวะ อ๋อเปิดตรงนั้น เดี๋ยวยังไม่เข้าไปก่อน โอเคจำได้ว่ามีก๊าซสีแดงตรงนั้น ไป นี่ไงก๊าซสีแดง ข้างล่างใช้ก๊าซสีฟ้า เพราะงั้นก๊าซสีแดงไม่น่าใช้กับข้างล่างได้ งั้นก็เหลือแค่ที่เดียวที่เราเปิดเมื่อกี้นี่คือข้างบน ไปไหนไปดูสิ ส่วนตัวก็ชอบเกมนี้นะมีปริศนาเล็กๆน้อยๆด้วย ภาพกับระบบเกมไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายแต่ก็โอเคอะ พอเล่นได้ขำๆอะ ขึ้นไปข้างบนดีกว่าเอากล่องไปด้วย ขึ้นไปข้างบน ดูสิ ไป เดี๋ยวไปทางนี้ ไม่ได้งั้นลองนี้ดูอ๋อได้ทางนี้ได้ โอเคใช้ก๊าซสีแดงเปิดได้อ๋อตรงนี้เองใช้ก๊าซสีแดง อะไรวะ อ๋อโอเค งั้นก็ต้อง ให้องศาดีๆอ่ะนี่2 3เอาไป 3 4 ตัวเลยเอา จนกว่าจะโดนนั่นแหละ แม่งเมาละ ไป โอ้โหห้องทรมาน เรือไฟฟ้า ผ้าพันแผล น้ำมันก๊าซโอเค คงไม่ต้องเดานะว่าคืออะไร อ๋ออยากจะออกจากเวรเพื่อไปดูฟุตบอลเหรอ แค่นี้พอละ ยิงแม่งเลยแล้วกัน โอ๊ย โอเค โอเค ไม่มีประโยชน์แล้วไอ้นี่ตายซะ เอาไป เอากาสีฟ้ามาตรงนี้ แล้วก็ไป อ๋อไม่ใช่นี่การ์ดสีฟ้าอยู่ข้างล่างต้องไปหาการ์ดสีเขียวอีกเหรอ โอ้ยุ่งยากจริงเว้ย โอเคลงไปข้างล่าง ต้องไปเอาการ์ดสีฟ้าก่อนซึ่งน่าอยู่ข้างล่างนั่นแหละ เอ๊ะเดี๋ยวไม่ใช่การ์ดสีอะไรวะ ไม่ใช่ การ์ดสีเขียวรู้สึก โอเค ลงมาข้างล่าง ด้านขวาเป็นเดดโล ด้านอ๋อไม่ใช่ ด้านซ้ายเป็นเดดโลด้านขวาเป็นเขตลานประหารเหรอ แสดงว่าอันนั้นทางด้านซ้ายเป็นห้องขังนักโทษ โอเคเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรไหม โอเคงั้นเริ่มปล่อยเลย เอาไป พี่ไก่มาเลยมา ช่วยกันสู้หน่อย เอาไป ไปเลย เอาละ มาถึงเขตนี้แล้ว มียามสองคนอ้าวพี่ไก่เหรอ อ้าวลุย เอาไปแล้วเราก็ไปนี่ เปิดประตู อุ้ย เอาไป รีบเพ่นเลย ไป อุ้ย รีบเลยรีบเลย เราต้องรีบไป โอเครีบไปเลย ปล่อยให้พวกนั้นตีกันเองก่อน ขอโทษนะพี่ไก่ ข้างล่างมี MP5 อยู่โอเคไป ไปเอาเลย เดี๋ยว เราจะเอายังไงวะเนี่ย ประตูกูเดี๋ยวอะไรได้ อ๋อคุมลิฟต์ได้ โอเคถ้ามันคุมลิฟต์ได้งั้นก็แปลว่า อ๋อรู้แล้วละ ต้องให้ไอ้เพนกวินที่มันเดินอยู่นั่นน่ะขึ้นมาข้างบนให้ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเบนบัคจัดการมันเลย เอาแต่จังหวะแล้วเอาเลย ขึ้นมามันขึ้นมา แล้วเราก็ใช้เบนบัค ปาใส่มัน ต้องกะจังหวะดีๆ เดี๋ยว กะจังหวะดีๆดีกว่าอ่ะปา ไม่ได้เว้ย อะไรวะ เอาปะ โอเคโดนละ จากนั้นเราก็ลงไปข้างล่าง แล้วก็ ฆ่ายามแม่งเลย โอเค เอาละงั้นก็ เปิดประตูตรงนี้ ไม่มียามเข้ามาแล้วงั้นตายซะ เก็บก๊าซสีเขียวได้แล้ว โอเค งั้นก็ห้องสอบสวนตรงนี้เปิดตรงนี้ เราได้ปืนมาละ MP5 ปืนกลเบา กระสุนพร้อม อะไรพร้อมแล้ว เอาพี่ไก่มาช่วยละ ไปละไปละ ทีนี้ เดี๋ยวน่าจะมีไอ้เพนกวินข้างนั้นโผล่ออกมาและพี่ไก่ตรงนั้นก็กำลังชนกับพวกมันอยู่ เอาไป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  ได้อาวุธมาละ โอ๊ย ออกมาไม่งั้นกูเป่ากระเจิง เอามึงมากูเป่ากระเจิงหมดนะ กระสุนจะหมดละ โอเคพี่ไก่ชกมันเลย เอาให้ตายนะพี่ โอเคไม่มีทางไปละ เราต้องขึ้นไปข้างบนแน่ๆ รู้สึกจะมีรถรางที่มันใช้มา อ๋อนี่ไง ไปแล้วนะพี่ไก่ เอ้ย เก็บกระสุนก่อน กระสุนมีไม่เยอะเมื่อกี้ก็สาดไปเยอะเหมือนกัน สาดไปพอควรเลยเมื่อกี้เนี่ย เอาไปไป ภาวนาว่าอย่าให้เจออะไรเพิ่มแล้วกันกระสุนไม่เหลือละ เราได้การ์ดเขียวมา ต้องขึ้นไปเปิดข้างบน เอ้ย โอเค มองในแง่ดี MP5 นี้พลังทำลายรุนแรงมากกว่าอูซี่เยอะ แต่กระสุนก็ผ่านไม่ใช่เล่นๆเหมือนกัน โอ เค โอ้ยมีนั้นข้างหน้าแล้วสาดแม่งเลย โอเค หมดละ มีอีกไหม ไม่มีละ เฮ้ย นี่ไง ไงบัส ฮาร์ดบอยเหรอ หรือว่าพระเอกเราชื่อว่าฮาร์ดบอยวะ โอ๊ย โอเค ได้ปืนสั้นอ่ะ Desert Eagle นี่แหละ โอเคกระสุนเหลือน้อยละ อันนี้แล้วกัน อะไรอ่ะ มีเพลงอีกแล้ว ประวัติเหรอ น่าจะเป็นช่วงเวลาวัยเด็กของพ่อไก่ฮาร์ดบอยของเราเนี่ยแหละ แต่ชอบเรียกว่าไก่จอห์นวิกมากกว่านะ ยังไงดีวะเนี่ย เรียกว่าไก่จอห์นวิกไปแล้วกัน <laughs> ชอบเรียกอย่างนี้มากกว่า เหมือนกับบ้านเกิดโดนถล่มแล้วก็ไอ้พวกเพนกวินจับไป อ๋อ มิน่าทำไมพระเอกแค้นนัก มันมีที่มา โอเคพระเอกโดนจับไปแล้ว อ๋อ โดนจับมาใส่จรวดแล้วก็ให้กลายเป็นไก่ rocket โอเค ดาวดำข้างบนหัวนั่นก็ได้มาอย่างนี้นี่เองเหรอ หมายเลข3หมายเลข9 15โอ้โหมากันเพียบเลยไม่รู้หมายเลขอะไรกันมั่งเนี่ย Chapter 6 Airfield Escape โอเคงั้นก็พอหอมปากหอมคอพอละอ่ะ ไว้มาต่อกันคราวหน้าก็แล้วกัน ก็ สำหรับ part นี้นะครับ ต้องขอหยุดความสนุกของ Rocketbird Hardboiled Chicken part ที่ 3 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับ part นี้นะครับ ผม นาย Red Wolf ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ